สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft กับผม มอสเกมเมอร์วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนั่นก็คือ คุณไปนั่นเอง
เดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีครับคุณไปครับ
ครับ
โอเค ซึ่งคุณไปครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ
ตกปลาสิครับ
งั้นคุณตกปลานะครับเดี๋ยวผม
โอ้บ่อลาวา
จะ
โอเคครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะ ไม่ได้มาเล่นเพียงแต่อย่างเดียวนะ ผมจะมา สอนวิธีทำ ปืน หมายถึงที่ยิงธนูแบบ ยิงแบบ รัวๆเลยนะครับ ใครอยาก แล้วก็จะทำแบบลาวาให้ดูด้วยนะ ยิงออกเป็นแบบธนูไฟอะ โอเคนะครับ ซึ่งของที่เราเตรียมก็ มีอย่างนี้นะครับ เครื่องยิงธนูหนึ่งอันแบบกลมธนูหนึ่งอัน แล้วก็ ถังลาวา แล้วก็ torch redstone torch นะครับ แล้วก็สวิตช์แล้วก็ redstone ใครจะเอาบล็อกอะไรก็เอา แต่ว่าผมเนี่ย ตัว1 2 3นะครับ แล้วอันนี้ก็ ทำเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ทำอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็วางอีกข้างนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ แล้วก็ต่ออย่างนี้ นี่ครับ มันจะกระพริบแบบนี้ครับ ติ๊ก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 เนี่ยครับ นี่ครับ มันจะมีเสียงนะติ๊ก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 เนี่ย เนี่ยครับ ซึ่ง คุณไปก็มาดูละ โอเคครับ ก็กดตรงนี้ปึ๊บมันก็จะหยุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำแบบลาวาให้ดูนะครับ คุณไปครับออกไปไหนครับ
ครับแป๊บนึง
โอ้ครับ ซึ่งคุณไปก็คือน้องของผมเองนะครับ วันนี้เขาจะมา เป็นผู้ร่วม channel นะครับ โอเคนะครับ ให้เราวางลาวาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ คุณก็ทำการใส่ธนูเข้าไป
ผมใส่ให้แล้วครับ
ครับ เร็วๆครับคุณไป ถ้าคุณก็กดตรงนี้มันก็จะยิงออกไปครับ เป็นแบบ แบบรั่วนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็กดยิงนะครับนี่ครับ มันก็จะยิงนะครับรัวมาก โอเคครับก็
อะไร
โอเคครับทุกท่านก็ โอเค ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บาย